น้ำลายคือยืดแต่บัด เออ
เจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์ มันเกิดก่อนเราหลายๆ ล้านปี เจ้าไดโนเสาร์นั้นมีมากมาย มีทั้งตัวดุร้าย มีทั้งตัวใจดี บางตัวก็เดินบนดิน บางตัวก็บินบนฟ้า บางก็เดินสี่ขาสองขาก็มี บางก็คอสั้น บางก็คอยาว ซึ่งต่อต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบ บางก็ชอบกินพืช บางก็ชอบกินเนื้อ ตัวเล็กๆ ยังดื้อซุกซน
เอา
ยังดื้อซุกซน คือลูกไดโนเสาร์
ถามไปว่าทำกับข้าวเพื่อเลยกิน ไผบอก มันบ่เหมาะ มันสุกแล้วไหมเด้อ เอา
ช้อปปี้รัน วิ่งให้ไกลได้รางวัล
ฮะ
มีทั้งโค้ดส่งฟรี
กูนี่แหละถามพ่อมึงว่าเฮ็ดหยังให้กินแน่ แม่นหยังก็ให้กันเฮ็ดเบิดซุอันบ่
สะสมคะแนนได้มาก ยิ่งแลกของรางวัลได้มาก ดาวน์โหลดแอปช้อปปี้ แล้วสนุกไปกับช้อปปี้รันกันเลย
เดี๋ยวกูถามมึง กูไปหาเงินแล้วเขาเฮ็ดกินซื่อๆ ก็พิลึกแท้บ่ซะ กูก็อยากให้มันไปหาเงิน แล้วกูสิเฮ็ดให้กิน มึงต้องคิดแม้ว่ากูหาเงินซุมื้อนี้ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวกูเป็นคนหา ต้องคิดในกรณี มึงไปตัดหญ้าเมื่อยก็เซา บางเทื่อกูก็บ่ได้กินดอก กูนี่เป็นตาเหลือโตนกูเท่าใด บางเทื่อกูก็ไปกินข้างนอกก็แล้ว อันที่เฮ็ดกินน่ะมันเฮ็ดกินมันเองโลดเอ้ย มันบอกว่า เพิ่นเลยก็ให้กันหา เฮ็ดให้กูเบิด จักมันเฮ็ดอีหยังให้กูเบิด กูก็งงอยู่เดี๋ยวนี้
Doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go
อ่ะ ลำ ลำ ลำ
all through the town. The wipers on the bus go
ฮะ ไม่หยัง
swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, swish, swish.
โอ้ เก่งจังเลย โอ้ เก่งจังเลย ฮ้อน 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 เห็นบ่ คันแข้วเหรอ ฮ้อนละ กูก็คำฮ้อน คนเอามาติดเถอะเนาะ เอ้ย บุญรอดออกกำลังกายมา เอา ยังบ่ได้ทันรอด ทันรอดเฮ็ดหยัง เอา นอน เอา นอน เอา นอนนะ ทันรอดนอน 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 คันแข้ว กูอยากขย้ำมึงจังเลยว่ะ เปิดโลด เปิดแล้วดี เฮ็ดแล้วแม่ โอ้ ก็แห้นกินเลย แห้นกินเลย เอา